อ่าเช็ค Surface ที่ offset ไม่ได้ไหมครับทำไงครับพี่พี่เอ็ม เนี่ยวันนี้เพื่อนเรามาดูกันเยอะมากเลยนะครับ
อ่า ในส่วนของ offset ที่นี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ thicken นะครับ ก็คือเหมือนเราให้ความหนาของในส่วนของตัวชิ้นงานนะครับ
ครับ
อ่าเราก็เลือกให้ความหนาส่วนตัว thicken เลยครับเนี่ยพอเราคลิกปุ๊บก็ลองกดโอเคเลยครับเนี่ยครับมันจะฟ้อง
ครับผม อืม unable
error อ่าก็คือเราไม่สามารถ
ครับ
ให้ในส่วนของตัวความหนาได้นะครับโอเค
ครับ ทำไงครับอย่างนี้
อ่าแล้วก็มาเช็คเลยนะครับ พิมพ์คำว่าเช็คอ่าเช็คเลย อ่าแล้วก็เลือกในส่วนของตัว option นะครับ Open Surface ตรงนี้นะครับ แล้วกดเช็คเลย พอเรากดเช็คปุ๊บเราอยากรู้ตรงไหนครับ ที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยนะครับ เราสามารถคลิก
อ๋อ
อ่า มันจะมีลูกศรชี้บอกครับ
ก็คืออารมณ์ประมาณว่ามันมีผิวที่มันยังเปิดอยู่ผิวที่มันยังทับกันอยู่อะไรแบบนี้นะครับไม่สามารถที่จะเอา surface นั้นๆมารวมกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาบอกว่าโอเคโอเคมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
อ่าครับ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ อ่า ก็คือมันไม่สามารถทำให้เราทำการ knit surface หรืออะไรได้
อืม
คือผิวมันหายไปบริเวณตรงนี้ครับ
ครับบางทีอยากทำให้ก้อนนี้เป็นก้อน solid นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนี่ไง
ใช่ครับเนี่ยครับบริเวณตรงนี้มันหายไป
เราก็สามารถที่จะดูแล้วเรามาแก้ตามแก้ไขเอาแบบนี้อ๋อนะครับ
ใช่ครับ อ่าครับ
ประมาณนี้อ่าเพื่อนๆยังไม่มีใครถามอะไร